3 4
สวัสดีค่ะ วันนี้เปียพาพวกเรามาอยู่ที่ อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬค่ะ วันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมโรงพยาบาลบึงโขงหลง โรงพยาบาลเล็กๆ ในวิถีพุทธของ โรงพยาบาลบึงโขงหลงกันนะคะ ตามไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าโรงพยาบาลบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬแล้วนะคะ จังหวัดที่ 77 ของประเทศไทย เราตามกันไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ค่ะ ในโรงพยาบาลบึงโขงหลงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูรอบๆโรงพยาบาลนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถนะคะ จะมีที่สำหรับจอดรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ที่จัดไว้ให้จอดรถยนต์นะคะ ผู้มารับบริการก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ดูจากปริมาณรถนะคะ เราก็ได้เห็นบริเวณรอบๆโรงพยาบาลบึงโขงหลงกันแล้วนะคะ นอกจากจะมีที่จอดรถที่สะดวกสบาย มีป้อมยาม มีตู้ ATM ให้เรากดได้ใช้อย่างสะดวกสบายแล้ว เรายังมีที่พึ่งทางใจค่ะ นี่คือหอพระนะคะ เอาไว้สำหรับ กราบพระขอพรนะคะ เป็นที่พึ่งทางจิตใจของชาวโรงพยาบาลบึงโขงหลงค่ะ มาถึงทางเดินขึ้นทางด้านหน้าตึกของโรงพยาบาลบึงโขงหลงนะคะ ขึ้นไปด้านหน้าก็จะเป็นงานอุบัติเหตุฉุกเฉินนะคะ มาถึงหน้าห้องอุบัติเหตุฉุกเฉินก็จะมีจุดแยกโรคนะคะ จุดแยกโรคนี้เอาไว้สำหรับคัดกรองผู้ป่วย แยกผู้ป่วยเป็นประเภทต่างๆ ที่เป็นโรคติดต่อแล้วก็เป็นโรคไม่ติดต่อนะคะ ถ้าเป็นโรคติดต่อ จุดนี้ก็จะแยกคัดกรองไว้ต่างหากไม่ให้ปะปนกับคนไข้ที่มารับบริการค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า โรงพยาบาลบึงโขงหลงนะคะ บรรยากาศภายในโรงพยาบาลของผู้มารับบริการก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือจุดคัดกรองคนไข้ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่ได้เป็นโรคติดต่อนะคะ นี่ก็เป็นห้องบัตรค่ะ ให้บริการเรื่องงานบัตรนะคะ คนไข้มาคนไข้ก็จะยื่นบัตรมาที่จุดรับจุดวางบัตรตอนนี้เรามาดูบรรยากาศของโรงพยาบาลบึงโขงหลงในการให้บริการคนไข้ในวันราชการนะคะ ก็จะมีจุดที่ให้บริการในส่วนของการตรวจ โรคทั่วไป และนอกจากนี้เรายังมีบริการด้าน กายภาพบำบัดและหน่วยงานแพทย์แผนไทย เดี๋ยวตามเปียไปชมเลยค่ะ ตอนนี้เปียกำลังจะพาไปชมอาคารแพทย์ทางเลือกและกายภาพบำบัดของโรงพยาบาลบึงโขงหลงค่ะ ตามเปียมาเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะอาคารแพทย์ทางเลือกและกายภาพบำบัดเดี๋ยวดูบริเวณรอบๆนะคะจะสวยงามขนาดไหนโหบรรยากาศ น่า เข้าจริงๆเลยสบายมากเลยนะคะบรรยากาศเป็นชิลๆสบายๆค่ะเราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ถึงแล้วนะคะอาคารแพทย์แผนไทยและก็กายภาพบำบัดตามนี้เข้ามาเลยค่ะ บรรยากาศภายในเดี๋ยวโชว์บรรยากาศภายในนิดนึงโห อยากจะอยู่ในสปาเลยนะคะมุมนู้นนี่ก็จะเป็น เบาะไว้สำหรับนอนนอนทำอะไรไม่เสียก็ยังไม่ทราบเดี๋ยวต้องไปถามพี่ผู้รู้แห่งงานกายภาพบำบัดและก็งานแพทย์แผนไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านนวดแผนไทยนะคะพี่ชื่ออะไรนะคะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
พี่ชื่อนิพาวันกลางแม่ค่ะชื่อเล่นชื่อมดค่ะ
พี่มดนะคะเป็นผู้ดูแลหน่วยงานแพทย์แผนไทยนะคะเดี๋ยวให้พี่มดแนะนำสถานที่แล้วก็แนะนำงานบริการที่ให้กับ
จ้ะ ค่ะ
ชุมชนด้วยค่ะ
เอายังไงคะเอาแบบนั่งคุยกันหรือว่าเดินดีคะ
เดินชมบรรยากาศก่อนไหมคะแล้วค่อยนั่ง
เดินชมบรรยากาศก่อนก็ได้นะคะ คือ อันนี้
อันนี้คืออะไรคะพี่
แหมมีน้ำตกด้วยอันนี้เป็นเบาะนวดเท้านะคะ
อ๋อเวลาหาคนก็เดียก็ต้องนั่งอย่างนี้ใช่ไหมคะนั่งอย่างนี้ก่อน่
นี่คือขาดมากเลย ใช ค่ะ
อ๋อ
ก็คืออันนี้เป็นเบาะนวดเท้านะคะคือที่จริงแล้วนะพื้นที่เรามันไม่ค่อยพอนะคะที่จริงแล้วมันก็ต้องจัดโซนต่างหากแต่อันนี้นะคือพื้นที่ไม่พอเราก็เลยจัดไว้วางไว้ตรงนี้นะคะ
ที่นั่ง
ส่วนอันนี้เป็นเบาะนวดนะคะ
อืม อืม
เป็นเตียงนวดเราจะมีการเตรียมการอย่างนี้ทุกเช้าทุกเช้าเราจะมีการ ทำความสะอาดแล้วก็เตรียมไว้อย่างนี้เพื่อรอรับผู้มารับบริการนะคะ
โหบ่อนี้ก็ต้องประณีตมากเลยนะคะพับเป็นดอกมงดอกไม้
ใช่ค่ะเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศนะคะเพราะว่าของเราเป็นแพทย์แผนไทย
อืม
เป็นการแพทย์ทางเลือกเพื่อบรรยากาศเพื่อความผ่อนคลาย
เหมือนสปาเลยเนาะอ๋อ
นะคะ เหมือนสปาค่ะ
เหมือนสปาเลย
แล้วมันจะมีอีกห้องนึงนะคะเป็นห้องสปาคือนอกจากบริการนวด นวดนะคะคือเราจะมีนวดเพื่อรักษานวดเพื่อผ่อนคลาย เช่นนวดคลายเครียดนวดอะไรนี้ค่ะแล้วก็นวด นวดป้องกันโรคคือนวดเพื่อสุขภาพ
อ๋อค่ะ
คือบางคนเขาจะมาด้วยอาการปวดเมื่อยทั้งตัวอะไรประมาณนี้นะคะก็คืออันนี้ก็นวดได้
อืม คือส่งเสริมป้องกันแล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพโดยการนวดนะคะ
ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่แล้วก็จะมี คือเราจะการนวดนี่สามารถนวดได้หลายอย่างคือไม่ใช่เฉพาะว่าคนที่เป็น อัมพฤกษ์อัมพาตหรือคนที่เป็นเบาหวานหรือผู้ที่มีอาการปวดทางกล้ามเนื้อเท่านั้นที่จะมานวดได้ที่จริงแล้วการนวดสามารถเปิดให้บุคคลทั่วไปเขามาใช้บริการได้ค่ะ
แล้วหน่วยงานนวดแผนไทยนี้เปิดให้บริการวันไหนบ้างคะ
คือแพทย์แผนไทยของเราจะให้บริการทุกวันนะคะ ทุกวันไม่มีวันหยุดเพราะว่าเราจะมีพนักงานที่คอยสลับสับเปลี่ยนกันหยุดแล้วก็ขึ้นอยู่ตลอดนะคะ
อืม ระยะเวลาที่ให้บริการนะคะ
หมายถึงว่าเคสหนึ่งใช่ไหมคะ
ทั้งวันนะคะเปิดกี่โมงคะ
อ๋อทั้งวันเปิดตั้งแต่8โมงเช้าจนถึง8นาฬิกาจนถึง16นาฬิกานะคะ
อ๋อวัน
จ้ะ
เวลาราชการเนาะแต่ว่าเปิดทุกวันนะคะ
เวลาราชการเปิดทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดนะคะ
นอกจากนวดแล้วได้ข่าวว่ามีอบสมุนไพรประคบสมุนไพร
มีประคบค่ะแต่คือตอนนี้เรายังไม่มีอบเพราะว่าสถานที่เรายังไม่พร้อม
อืม
ค่ะเรามีประคบสมุนไพรด้วย
ค่ะ ต่อไปจะไปดูห้องไหนดีคะ
ต่อไปเราจะมาดูห้องสปาค่ะ ห้องสปากันนะคะ เข้ามาดูค่ะ ชมได้เลยนะคะ โอเคเนาะ
ถ้าเกิดว่าเปียมารับบริการนี้ต้องทำยังไงบ้างคะ
อ๋อถ้าน้องเปียอยากมารับบริการเหรอคะคือขั้นตอนการรับบริการเรื่องนี้มันต้องคุยกันยาวนะคะน้องเปียยังไงก็คือน้องเปียไปนั่งคุยกันก่อนดีไหมคะ
โอเคค่ะไปไหมค่ะตาม
ค่ะ
จะออกไปมุมไหนเนาะบัดนี้
มาเลยค่ะ นั่งเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมที่จะสัมภาษณ์พี่มดกันแล้วล่ะค่ะเรามาสัมภาษณ์พี่มดกันดีกว่านะคะว่าหน่วยงานแพทย์แผนไทยเนี่ยให้บริการอะไรบ้างและถ้าเปียเป็นผู้รับบริการเปียต้องทำอะไรบ้างคะ อันดับแรกค่ะ
นะคะ อันดับแรกนะคะ คือผู้มารับบริการต้องเข้าใจก่อนว่าคือมารับบริการแบบไหน จะคือหมายความว่าเราแบ่งเป็นสองอย่างเนาะเราแบ่งเป็นสปาแล้วก็นวด
ค่ะ
ค่ะคือนวดมันจะแยกเป็นนวดเพื่อสุขภาพแล้วก็นวดเพื่อรักษาโรคนะคะ
อืม
ถ้าเป็นนวดรักษาโรคจริงๆถ้าเกิดมีอาการเจ็บป่วยจริงๆแล้วถ้ามาครั้งแรกเลย พี่นะคืออยากให้ขึ้นไปหาหมอก่อนต้องขึ้นไปหาหมอก่อนนะคะให้หมอสกรีนลงมาบอกว่านวดได้เราค่อยนวดครั้งต่อไปเราจะนัดมาเรื่อยๆแต่ถ้าเป็นคนไข้ที่แบบว่านวดแค่บรรเทาอาการปวดเมื่อยเฉยๆสามารถมาที่นี่ได้เลยและที่นี่สามารถที่จะสกรีนได้ว่าคนไข้มีโรคประจำตัวอะไรไหมมีโรคประจำตัวอะไรร้ายแรงไหมหรือว่านวดได้หรือว่านวดไม่ได้ยังไง
อืม
นะคะ
หมายความว่าถ้าไม่มีโรคประจำตัวก็สามารถนวดได้แต่ถ้ามีโรคประจำตัวแล้วก็มีอาการผิดปกติขั้น
สามารถที่จะนวดได้
ที่มันร้ายแรงกว่านี้ต้องไปพบคุณหม่อก่อนถึงมานวด
ใช ต้องไปพบคุณหมอก่อนค่ะ
ได้โอ้ มันก็มีหลักเกณฑ์การพิจารณาอย่างนี้นะคะ
เพราะ ใช่ หรือถ้าเป็นสปาอย่างนี้ก็คือสามารถที่จะเข้ามาที่นี่ได้เลยชำระตังค์ที่นี่ได้เลยค่ะ
อืมแล้ว
ไม่ต้องเดินขึ้นไปข้างบน
ถ้าเป็นสปาคือมาทำที่นี่ได้เลยอ๋อแล้วค่าบริการนะคะพี่มด
ได้เลยค่ะ ค่าบริการนะคะก็นวดตัวครั้งละประมาณคือ1 ชั่วโมงครึ่ง200ค่ะในกรณีที่ชำระเงินเองแต่ถ้าเป็นสิทธิ์ต่างๆสิทธิข้าราชการอะไรก็ชำระตามสิทธิ์ค่ะ
อืม อ๋อค่ะ
ค่ะ
อ๋อหลังจากเรารับบริการเสร็จแล้วคนไข้ก็จะผู้ป่วยหรือผู้รับบริการก็จะมานั่งเล่นแถวนี้ใช่ไหมคะพี่มด
ค่ะหลังจากที่รับบริการเสร็จแล้วนะคะคือหลังจากที่ให้บริการนวดหรือเราทำอะไรเสร็จเราก็จะมานั่งตรงนี้เพื่อจะมาเขียนเอกสารแล้วก็จะมาดื่มน้ำสมุนไพรนะคะน้ำสมุนไพรเราจะเปลี่ยนไปทุกวันนะคะวันนี้เป็นน้ำมะตูมพรุ่งนี้อาจจะเป็นน้ำ
อ๋อ
ดอกอัญชันหรือจะเป็นน้ำตะไคร้เราจะเปลี่ยนทุกวัน
อื ม
คือหลังการนวดเราต้องดื่มน้ำสมุนไพรทุกครั้งเพื่อให้เลือดลมเดินดีนะคะ
อ๋อค่ะงั้นลองชิมดูก่อนนะคะ
เป็นยังไงคะ
อร่อยมากเลยค่ะพี่มดเดี๋ยวลองชิมน้ำไปแล้วเหลือแต่ลองนวดนะคะ
งั้นเดี๋ยวให้น้องเปียลองฝีมือหมอนวดพี่ละกันว่ายังไงนะคะ
อ๋อต้องไปเปลี่ยนชุดเป็นอะไรก่อนไหมคะ
ต้องเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
อ๋อค่ะ
อันนี้พี่จะพาไปดู ห้องเปลี่ยนชุดนะคะ ห้องแต่งตัว
ตามมาเลยค่ะ
พี่มีห้องเปลี่ยนชุดที่สวยงามนะคะ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นไซส์เสื้อ ไซส์เสื้อเลือกตามไซส์ได้เลยค่ะคือ เราจะมีไซส์ตั้งแต่ไซส์ L ไซส์ XL แล้วก็ XXL ค่ะ XXL สำหรับไซส์ฝรั่ง
ใส่ฝรั่ง
ค่ะ
อย่างเปียนี้ต้องใส่
อย่างน้องเปียอย่างนี้ใส่ L ก็พอค่ะหยิบได้เลยค่ะเราจะมี
L ตัวนี้นะคะ
ใช่เราจะมีสอสะดวกติดไว้เลย
L แล้วก็ใส่กางเกง
คือสามารถที่จะหยิบได้เองจ้ะแล้วก็เข้ามาเปลี่ยนชุดในห้องเปลี่ยนชุด นะคะ
ตอนนี้เปียก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วค่ะตามเปียไปนวดกันดีกว่าค่ะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วพี่โมทำไงต่อคะ
น้องเปีย น้องเปียพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วขึ้นเตียงเลยค่ะเดี๋ยวพี่จะนวดน้องเปียเอง
นอนท่าไหนคะพี่มด สบายมากเลยค่ะ
เอา สบายมากเลยค่ะว่าท่านไม่นอนนะ
คลายเครียดนะคะ
เครียดค่ะพวกปวดศีรษะปวดบ่านะคะเราก็ต้องนวดอันนี้เพิ่มเติมให้กับเขานะคะ
สบายมากเลยค่ะพี่มดรู้สึกแบบผ่อนคลายเนาะ โหแล้วก็มีเพลงคลอเบาๆนี่โหได้บรรยากาศมากเลยนะคะ สบายมากเลยค่ะผ่อนคลายจริงๆลองมาใช้บริการดูนะคะ ผ่อนคลายสบายมากนะคะพี่มดอย่างนี้ต้องมานวดบ่อยๆซะแล้วค่ะ ถ้าใครอยากผ่อนคลายสบายเหมือนเปียนะคะก็ลองมาใช้บริการโรงพยาบาลบึงโขงหลงงานนวดแผนไทยนะคะ
ของการใช้ลูกประคบนะคะลูกประคบนี่จะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อในอีกระดับหนึ่งคือเราใช้ความร้อนแล้วก็ใช้สมุนไพรสรรพคุณของสมุนไพรจะช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายนะคะน้องเปียรู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อมันเป็นร้อนๆเนอะพี่มดแต่ว่ามันรู้สึกสบายอะค่ะ
ลูกประคบนี่อีกอย่างหนึ่งก็คือจะช่วยการไหลเวียนของโลหิตนะคะเลือดไหลเวียนจะไหลเวียนได้ดีขึ้นนะคะหน้าตาน้องเปียก็จะอิ่มเอิบ
หอมจังเลยค่ะพี่มดลูกประคบพี่มดนี่ทำจากอะไรบ้างอะคะ
สวยงาม โอ้มีสมุนไพรหลายอย่างค่ะน้องเปียส่วนมากแล้วเป็นสมุนไพรที่ ทำให้กล้ามเนื้ออ่อนตัวนะคะเช่น ไพลนะคะน้องเปียแล้วก็ขมิ้นนะคะ
อ๋อจะมี
แล้วก็สมุนไพรที่มีกลิ่นหอม
ไพลขมิ้นแล้วก็สมุนไพรต่างๆเนาะน่าหอมมากเลยค่ะพี่มด
จะได้สดชื่น ค่ะ
หอมแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายนะคะ เหมือนกำลังนั่งอยู่ในสปาเลย บรรยากาศที่นี่ก็สวยมากเลยนะคะพี่มด
โอเคป่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะน้องเปีย
อุ่นสบายมากเลยค่ะพี่มด
เหมือนเลือดลมไหลเวียนดีใช่ไหมคะน้องเปีย
รู้สึกเลือดมันสูบฉีดดีอะค่ะ
ค่ะนั่นแหละค่ะคือสรรพคุณของลูกประคบของเรานะคะน้องเปีย
หลังจากที่เปียได้ไปนวดแผนไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ สบายมากสบายจริงๆค่ะพี่มด อันนี้เสื้อผ้าเปียใช้เสร็จแล้วต้องเก็บไว้ตรงไหนคะพี่มด
เดี๋ยวพี่เก็บเองค่ะน้องเปีย
อ๋อขอบคุณค่ะ
จ้ะหลังจากใช้บริการของพี่แล้วน้องเปียรู้สึกยังไงบ้างคะ
สบายมากแบบโอ้โหเหมือนอยู่ในสวรรค์เลยมันไปเข้าสปาเลยค่ะพี่มด
พี่ ค่ะพี่บอกแล้วว่าบริการของพี่น่ะดีจริงไม่ได้โม้ต้องมาลองใช้บริการดูนะคะ
ไม่ได้โม้ใช่ไหมคะ
อ่า
พี่มดจะโม้หรือไม่โม้ท่านผู้ชมต้องลองมาทดลองใช้บริการของงานนวดแผนไทยโรงพยาบาลบึงโขงหลงนะคะขอบคุณค่ะพี่มดขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ